สารพัดวิธีใช้ฝรั่งแทนยานะครับ ข้อที่1เลยนะครับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยคือคุณเอาใบฝรั่งเนี่ยมาทำเป็นเหมือนชานะครับก็เอาใบฝรั่งไปตากให้แห้งนะครับแล้วคุณก็มาใส่น้ำร้อนนะพอมันกลายเป็นชาเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ข้อแรกเลยคือเขาพบว่าถ้าเราทานชาใบฝรั่งเนี่ยพร้อมกับมื้ออาหารจะช่วยลดระดับน้ำตาลนะครับให้เพิ่มขึ้นช้าลงหรือลดระดับน้ำตาลหลังจากมื้ออาหารได้ ข้อที่2นะครับคือมันช่วยลด LDL ได้ประมาณ 8-9% เลยนะครับ LDL คือไขมันคอเลสเตอรอลที่เราเรียกว่าไขมันไม่ดีนะครับมันสามารถลดได้เพียงแค่คุณทานฝรั่งวันละ1ลูกนะครับพร้อมมื้ออาหารหรืออาจจะทาเป็นชาใบฝรั่งก็ได้นะครับข้อที่3คือนอกจากมันลด LDL แล้วมันยังเพิ่ม HDL ที่เราเรียกว่าไขมันดีด้วยก็เพิ่มอีกประมาณ 8% นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับข้อที่4นะครับคือมันช่วยลดความดันโลหิตสูงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวฝรั่งเนี่ยมันมีวิตามินซีไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผนังหลอดเลือดทำให้